สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาพบกับครูเกตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเกิดกลางวันและกลางคืน นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ การเกิดกลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนได้มองสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย เราจะมองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตามภาพที่คุณครูให้มานะคะ ในภาพแรกนะคะ เป็นภาพในเวลากลางวันนะคะ ในเวลากลางวันจะมีแสงสว่างนะคะ และเราจะมองเห็นพระอาทิตย์ ส่วนด้านอีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพของเวลากลางคืน เราจะมองเห็นดวงจันทร์และท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดสนิทนะคะ ถ้าเกิดว่า นักเรียนเนี่ยไม่เปิดไฟนะคะ นักเรียนก็จะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะคะ ในช่วงเวลากลางคืน ต่อไปเราจะมารู้กันว่าการเกิดกลางวันและกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะ การเกิดกลางวันและกลางคืนเนี่ยเกิดจากการที่โลกนะคะ หมุนรอบตัวเอง ในขณะที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองไปด้วยเนี่ย โลกก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ทำไมโลกต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ เพราะว่าโลกนะคะอยู่ในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง โลกจึงต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในระหว่างที่โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ โลกเนี่ยก็จะหมุนรอบตัวเองไปด้วยนะคะ พอเมื่อโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยมาทางด้านใดที่พบกับแสงอาทิตย์นะคะ หรือรับกับแสงอาทิตย์ หรือหันไปทางแสงอาทิตย์ ทางด้านนั้นจะเป็นเวลากลางวันนะคะ ส่วนด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเอง นะคะ การที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ย ในเมื่อกี้นี้นะคะ ที่คุณครูเกตได้บอกแล้วว่า โลกเนี่ยจะต้องหมุนรอบตัวเองไปพร้อมกับโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ โลกจะหมุนรอบตัวเองนะคะ จะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือเป็นเวลา หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ย นักเรียนเนี่ยจะได้พบกับเวลากลางวันและเวลากลางคืนใน หนึ่ง วันนั่นเองนะคะ โดยเราอาจจะแบ่งช่วงเวลากลางวัน สิบสอง ชั่วโมง และช่วงเวลากลางคืน สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนจะมารู้กันว่าในเมื่อเวลากลางวันเนี่ยเราได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ผู้คนเนี่ยจะทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ เช่น เล่นกิจกรรมฟุตบอล การเล่นที่สนามเด็กเล่น การไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ หรือการที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนหนังสือ นักเรียนก็จะเรียนในช่วงเวลากลางวันนะคะ ต่อไปในเวลากลางคืน ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมักจะนอนหลับพักผ่อนกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่อาจจะต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืนนะคะ การเกิดกลางวันและกลางคืนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่สัมพันธ์กันระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะคะ ในเมื่อที่คุณครูได้สอนไปเมื่อต้นคลิปวิดีโอนะคะ คุณครูจะบอกการหมุนรอบตัวเองของโลกและการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูได้สอนจบไปแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้ต่อไปนี้นะคะ เป็นกิจกรรมวงล้อนะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยประดิษฐ์วงล้อขึ้นมาหนึ่งวงล้อนะคะ โดยวงล้อของคุณครูที่จะให้นักเรียนทำเนี่ยเป็นวงล้อที่แบ่งระหว่างช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ โดยเราจะให้ด้านหนึ่งเป็นเวลากลางวันและอีกด้านหนึ่งเป็นเวลากลางคืนนะคะ วิธีการทำนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยจะนำกระดาษนะคะ มาตัดเป็นวงกลมขนาดตามที่นักเรียนต้องการเลยนะคะ เมื่อนักเรียนตัดเป็นวงกลมเสร็จแล้ว นักเรียนนำกระดาษเนี่ยมาพับครึ่งเพื่อเราจะแบ่งนะคะ ว่าด้านหนึ่งเป็นเป็นดวงอาทิตย์ ด้านหนึ่งเป็นดวงจันทร์นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนแบ่งครึ่งกระดาษเสร็จแล้ว นักเรียนก็วาดภาพดวงอาทิตย์และภาพดวงจันทร์คนละฝั่งกันนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีตกแต่งให้สวยงามตามภาพนี้เลยนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไปนะคะ จากวันนี้นะคะ คุณครูก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ โดยประดิษฐ์วงล้อตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนรู้จักการป้องกันตนเองนะคะ โดยล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ และเว้นระยะห่าง คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ